คือแบนนอนเล่นอยู่เทิงเลย
แจกกระแลมเด้
และภายหลังที่รับประทานอาหารเนาะก็สิได้ไปยกยอดผ้าเนาะยกยอดผ้า
อกระแลมแจกพร้อมแจกเลยเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
แล้วเราก็ได้กลับมาเนาะ
ใครอยากกินกระแลมแจกก้อนเพียน
แห่ผ้าป่าสามัคคีเฮาเนาะ
ยกยอดซอค่ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อพร้อมแจก
อันนี้ก็ขอแสดงความขอบใจเด้อเนาะทั้งพ่อบ้านเป้ง
เธอ
แจกกันแล้ว
เนาะแก้วมณีเนาะห้องในบ้านทั้งนาพวกเนาะเพิ่นก็ได้มาต่อยอด
บอก บอกเขา
มาจากน้อยจากง่าย
ผ้าป่าสามัคคีเฮาเป็นเงินอยู่ 100 บาทเนาะแล้วก็พ่อใหญ่ไล่เนาะมาแต่หน้าว่าก็ต่อยอดผ้าป่าสามัคคีเป็นเงินอยู่50
จะแซ่บ
บาทเนาะ แล้วก็นั่งไข่
จักน้อยลอยให้เอิ้น
เนาะ
ตัก
ไว้
โทนน้ำแทงเนาะอันนี้ก็
ในบัดนี้ ตักในบัดนี้เอิ้นเขามา
40 บาทเนาะแล้วก็นั่งก้าน หน้าพักติ้วเนื้อเนาะก็100 บาทเนาะแล้วก็มี
คอยเอิ้นไว้ซื้อๆคอยเอิ้นเล่น
ตัวเด็กน้อยได้บัดนี้
นั่งดมหน้าพักติ้วเนื้อเนาะก็100,000 กีบเนาะ
กับตัวเด็กน้อย
สวัสดีจ้าเฮ้ย
แล้วก็ทั้งพ่อบ้านอำพรเนาะ
ของแจกนะพี่น้องจ๋า
แล้วก็ทั้งพ่อบ้านอำพรเนาะ
แม่น้องเหมยแม่น้องทับ
แจ้งเชนเนาะห้องในบ้านนะพวกเนาะก็ 40,000 กีบ
มาแจกแต่ผู้ไป มาแจกเจ้ามาผู้เดียว
เนาะ และต่อมาก็มีนางล่าเนาะ
ฮะ มาคนเดียวจ้าเจ้าสิแจกผู้เดียวตักไว้บ่
120 บาทเนาะและนั่นก็มีพ่อบ้าน
<laughs> เลย
เนาะต่อยอดผ้าป่าสามัคคีเฮาเนาะเป็นเงินอยู่ 100,000 กีบเนาะก็ขอแสดงความ
มามา ยอดโซฟาเลยพี่น้องเอ้ยสบายดีอีกรอบนะจ๊ะ
มีผู้ใหญ่เพิ่นเมา
ขอบใจเด้อเนาะแต่ละผู้แต่ละคนเนาะที่ได้มาประกอบส่วนต่อยอดผ้าป่า
ผู้นั่งก็นั่งผู้นอนก็นอนผู้ตายก็ตายมั่งตั้งใจ
เบอร์ซี
สามัคคีเฮาเนาะ
มีผู้ใหญ่เพิ่นเมามา 3,000เอ้ย 2,500 เนาะ
แล้วก็มีทั้งทาน
เขามาว่า
เงาผู้เพชรเนาะก็ที่ได้เป็นประธานผ้าป่าและก็ท่านเวรัตเนาะ
แต่ว่าให้เพิ่นมาแจกให้ ให้เพิ่นมาตักให้
ไอศครีม
ผ้าป่าสามัคคีที่เดินทางมาแต่ทาง
ตุ้ยๆก็มานั่งถ่านั่งรอแหละจ้า
เนาะ บ้านปักคองเนาะกับพี่น้องป้องปลายทั้งบ้านพังโคงและทั้งพังครัวเฮาเนาะ
ทีมงานวันนี้บ่าวเอื้อบ่าวอา แล้วก็มีครูสองลีโอโชว์กัน
มาแต่ทางโคกซานเนาะ ก็ถือว่าได้มาหอดจอดถึงเพิ่นว่าบุญ
เอ้ยสีจะกินเลย
มานั่งพักเศร้าโฮม
กินกินทานกับบ้านพี่เมืองนอกเนาะก็ขอแสดงความขอบใจเด้อเนาะป่วยไส้ให้พรอยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งเนาะ
แดดสะก่อนตอนนี้มันกำลังเริ่มแล้ว ยกยอดซอฟ้าสะก่อน อันเขาเอิ้นยังเอิ้นนะวันนี้นะ
ให้ร่ำร่ำรวยรวยเนาะตลอดปีตลอดไปเนาะ
หอหยัง ฮะ
ฮออันนี้แหละ
อ๋อตัวนั้นเธอ
เพิ่นเตรียมเลยเด้
อ่า ยกยอดซอฟ้าใส่หัน
ลูก เบิ่งแล้วเด้นะ
เริ่มเลยล่ะก่อนอื่นสิบทไอ้ หลังจากเขายกแล้ว โอ้ยเลยบริมือ
ฮอดเลิกงามย่ำดีแล้วเพิ่นว่าเนาะที่ได้ยกยอดช่อผ้าแล้วเนาะบาดนี้มีสามยอดเนาะ
โพดโพ เฮ็ดที่รับเขากันยังเอามาปลูกเอาให้
คือได้เว้าไปแล้วเนาะยอดที่หนึ่งก็คือของเบาเอื้อเนาะโคตุบัตเนาะโดยเพชรไพ่กระจวงทาง
ไม่นั่น ลูกเขาสิโยกแล้ว
คุณแม่ปานีเนาะจากออสเตรเลียเนาะ
โมเมนต์เขาสิมาโยกเจ้าไปถิ่มได้นาง
แล้วก็มียอดที่สองก็ยอดทางไพมณีเนาะทั้งเจ้สายพลเนาะ
เออ เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
หน้าน้องคือเฮานี่แหละเนาะแล้วก็มีทาน
เราไปยกยอดซอฟ้าพี่น้อง
วิชัยศรีสมานทางบ้านใหญ่ไก่ทองเนาะสามยอดเนาะกำลังเริ่มพี่น้องเนาะ
ขอความสงบเลยนะจัก20 นาที โดยขอบใจ พร้อมแล้วบ้า เตรียมสิไปโปรยไปแห่ แน่พัดขึ้นอีกเลย ไม่ใช่มา เจ้ามาแจกไอติมบ่
มาก่อน
มาก่อนเพราะวันมื้อนี้บุญบ้านเพิ่นนะคะ มื้อนี้บุญบ้านเพิ่นนะคะ
ก่อน
ไอติมเด้อไอติมเด้อ อีก5 ชั่วโมงแจก อีก5 ชั่วโมง อีกหลายชั่วโมงเงินอันนี้ยกแล้วยกแล้ว ยกยอดโซฟาแล้วลูก เออ จังมาเอา เมื่อวันเจ้ามาใส่รถฟ้อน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 ฮะ ฟ้อนงามๆไผอยากจินตลาก็มาโอ้ยน้ำจากของไอติมมาได้นี่เนาะ ยกยอดโซฟาแล้วจังกินลูก เตรียมโต สามอันเฮ้ย แผ่นทองเอาไปติดยอดโซฟาพี่น้อง คือเอาจะ นี่ละจ้า ยกยอดโซฟา หอเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นยอดโซฟาสามยอดจ้าพี่น้อง
ที่ใช่
เด้ถ้าเบิ่งเพิ่นติด ไปนั่งอยู่ยังอยู่คนเดียวอยู่
โอ้ยจะเป็นคือ โอ้ยจะคือ
คือหยัง
คือหยัง
คือหยังล่ะ
แบบว่าขายลอตเตอรี่
ขายลอตเตอรี่บ่แม่ใหญ่
เจ้เลขตัวใดเด็ด
บอกซะก่อน บอกเลขซะก่อนจักสิซื้อนำ
ก็คือเมา
บ่มีผู้บอกคิว
หวยสองเปกเลยบ่เมาจังไดจนหัวตั้งกี่ดีเลย
เมื่อคืนนี่ข่อยบอกเลขเขาถือซะ
เลขหยัง
32
โอ้ย
มันออก32บ่
เลขล่านะ
เอานั่นบ่ อีห่ามึงกูฟันเห็นงูเขียวน่ะบ่ได้ซื้อ
ไปลงไปกินน้ำบ่อน้ำข้าวแล้วก็ถามเจ้าว่าเลขยังมื้อนี้ เจ้ามักตัวเจ้ามักคันกูมักแล้วเลขงู
กูฟันเห็นงูเขียว
แล้วก็ละถือ
เสียดายเด้
เขาก็บ่ได้ซื้อหลาย10 บาทนึงเขาให้200
ใช่ล่ะติดแล้ว
ยังเพิ่นกำลังแกะอยู่ มันยังใหม่
อ๋อ ยังไม่แกะกล่อง
ยังไม่แกะกล้องเลยแกะบ่ออก
ไอ้ติดอะแม่เด้นะ เฮ็ดคือเพิ่นน่ะ ติด แกะออกหน่อยหนึง อันเครื่องหนึงเลยเด้นะเฮ็ดคือเพิ่นน่ะ มันยังบ่ทันได้แกะอยู่
ไปติดจะบนสีมันน่ะเด้อ
โอ้ยเจ้าจะอยู่แห้งแล้วมันสิล่มลงพู้นเลย ติดแผ่นทอง
ลูกลงแน่เคยจับมาลูกลง
ให้เหงื่อซอฟ้าจ้าพี่น้อง เอาบุญน้ำกันเด้อมื้อนี้เด้อที่บ้านน้องผือพี่น้องก็ยกยอดโซฟา ยกยอดโซฟาหอนี่แหละเพิ่นจะหอหยังบ่ บ่ได้ถาม
ได้เลยเหรอ
เอาน้ำในโอ่ง
เออ
จะรุ่นบอก
เจ้าก็ติดหลายยอดเด้อเฮ้ย
เอามันเบิดยอดนั่น เอามันเบิด เอาให้มันหุ่ม
ติดโลด จะติดเพื่อข่อยแล้วกันแล้ว
เออ
หลาย
หลายนะได้นี่นะ
เดี๋ยวนี่โอ้นะกันได้เบิดแล้ว เขาก็เอาผู้ละอันละอัน ผู้ละสามละสาม
แม่จะเบิ่งแนวทาง
เออ นี่อันนั้นล้ำกันนี่ เราจะมาเบิ่งตอนยกพี่น้องเอ้ย เจ้าเฮ็ดแล้วได้จะมาบ่ติด มันก็ติดปั๊บติดปั๊บ โอ้ย จะเป็นดึงยาก
พี่ไปใช้ ใช้ขยะนะ ไม่พี่
ไปแล้ว อันนับแต่ไม่ติด
ติดใส่อันละอันกับพ่อดอก มันหลายโพด เมื่อไปติดหน้าผาก
แดดมีเต้นมาเต้นเข้าข้างงานหมด โอ้ย ตายห่า มึงเว้นกูก็มีอยู่ บ่ ทางเทิงนี่มัน
ก็ได้ไป
แล้ว
อ้าว ยังบ่ทันแจกหวะ
มันปิวไปไหน
ที่ท่ามานี่
คอยใส่ ถือว่า
แจก อ่ะ พร้อมแจก แจก แจก เมียตักจะหันไหมเมย เออ มา เอา จับเลย
ต่อคิว ต่อคิว เออ ต่อแถว ต่อแถว เด็กๆ ต่อแถว
มึงถ่ายให้กูแน่
โอ้ย แม่เสียว
ของพี่ไม่ใช่มันเป็นหยังดอก ใช้เนี่ยตักนะ ไปเอาอันใหญ่เลย จ้า วันนี้แม่เหมยมาแจกโรงทานกะแลมพี่น้อง แน่ จ้า เท่าไหร่
เอาจักพวงวะ
ยังมีนะ พวงนึงก็พอแบบ
เอา มาเด้อ ลงมาเด้อ เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ มา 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 มาติดคำเกี่ยวนี่ซะก่อน
แม่เสี่ยว
บูชาเอาคำแทนคำนี่ไป
แม่เสี่ยว เจ้าคือกินก่อนหมู่ เจ้าคือกินก่อนหมู่
แต่นี่เราว่าจะจอนนี่แก
ขอบใจหลายๆ
เอามา 20 บาท อย่าเอาหลายก็ยัง สำนักแล้ว
<laughs>
เอา หันก็ได้ จำนั่นก็ได้
แม่เสี่ยว เอาให้ข่อยแน่
มาเด้อ มาเด้อ หลายคู่หลายคนเนาะ แกะเอาเองก็ได้เนาะ ให้โลด มันมีสองอันสามอันคือเพิ่นเว้า
เด็กน้อยนี่เลยบ่ได้กิน ผู้เฒ่าน่ะเอาก่อนว่าซั่น
บ่ โอ้ มันเปลี่ยนไปนะ อย่าพาไปโลด
ฮะ เอา บ่เย็น
บ่ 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 แป้งบ่แม่นเอาสำหรับเฮ็ดตัวนี้ จุดน้ำธรรมดา แป้งน่ะ ตรงในต่างหาก เด้อ เอามา เอามา เอา มันใช้เวลา บ่แม่นจับแม่นคุ้มดอก เอา ตอนลง เฮ็ดหยังล่ะ อันนั้นบูชาอันคำนี้
ก็อดเอาแน่
เอาต่อยอดบ่ เอาต่อยอด คือแนวใด
เด็กน้อยน่ะ ผู้เฒ่าน่ะกินแล้วก็บ่ได้
แม่นา บ้านนายง 40 บาท แม่นบ่ครับเจ้า 40 บาท อ้าว แม่นา บ้านนายง ยอดช่อฟ้า เอา 40 บาท อยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้มั่นให้ยืน ขอให้สุขเลิศล้น อุดมเดชมงคล ขอให้ยืนยาวทน อย่าได้จนจนหาย คันความตายอย่ามาใกล้ ความจังไรอย่ามาพา เอาไปหมดเนาะ บรรดาพ่อแม่อ้ายน้องเฮาเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ผู้คนเฮาก็มาหลาย จะมาพาควรแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ เอา
ไม่ผู้เฒ่าเอาอะไรอ่ะ
เอาตัวนี้มาแล้วก็กินควรซะก่อน
ฮะ นักข่าวยากกล้องอยู่
ชิมก่อนหมู่ ได้แล้วเหรอพ่อเฒ่า ได้แล้วเหรอพ่อ
พอแล้ว
อ้าว
ฮะ
เอาลงมา เดี๋ยวนี้ก็ได้ ไปเอาไป เอาไปสบงนำ ผ้าไตรนำเนาะ เด้อ เอาลงมา มาป้านี่ละ มาส่งไว้นี่เนาะ
เพิ่นก็ ชวนแม่เสี่ยวตุ้ยๆ กะแตบหอยศอกว่า
เสี่ยว เสี่ยวมึงเอา
เรื่องว่าอยากเป็นหน่อยผู้เฒ่าแห้งมาก
อันกระบอกอันนึงให้กินอีกแน่
เออ นี่เลือกเอาเลยเด้อ ของเหลือเอาของหนึ่งก็หลายหลายหลายแผ่น
อันกระบอกจอกหนึ่งกันเอาแค่จอกหนึ่งให้กินอีกแน่
ยังบ่อิ่มบ่ ผู้ใส่หมวก
น้องเฮาเนาะ
จะกินให้หมดก็ได้ จะเอาอันนี้เอาเต็มกำมันยังบ่กิน
บูชาคำปิว ติดยอดเจ้าภาพ ใบมันปิวสะท้อนได้ ที่ฮ้องว่าคำปิว เออ คอยตี นี่ว่าไป
แนม แนมแล้วเด้อพ่อใหญ่ อันนี้เราว่าจะไปพามแล้ว เมื่อช่วงนี้เรากินเด้อ
ใส่แล้วก็คนเขา มันติดระดอก บ่ได้ยากดอกเนาะ
แล้วสิเอาไปตายใช้แล้วสิเรียกเบิดคู่ชีอันนั้น
เอา เรียกฮ้องกันเนาะ บรรดาพ่อแม่น้องเฮาหลายผู้หลายคน ไป
มากินแน่ อยากตักไว้ไว้แน่
คอยคอยเนาะ
มาสิไปเค้นให้พ่อนั่น
เนี่ย เอามาบูชาเลยนี่เด้อ เอา 20 บาทได้ถุงหนึ่ง มีหลาย บ่แม่นว่า
ตั้งหลายๆ แน่ ก่อเขาคือก่อสาดนั่น
เนาะ
ย่อมกินแน่ ย่อมที่อยู่เนาะ
เออ เอาป้อนลงรถ เป็นหยังบูชาคำนี่ก็ว่าเอารถถุงหนึ่ง ถุงหนึ่งมีหลายแผ่น บ่แม่นมีแผ่นเดียวดอก มีหลายแผ่น
เจ๊ตักเร็วๆ นี่
มาทางพี่แน่ คอยไว้คนละแผ่น
อยากกินแล้วอุ้มไป
หลายตา หลายตา
มา
เอา ขอกินก้อนก่อน
สาวขายก็ยิ้มแน่
ไปกินก้อน ขนาดว่ายิ้มนะคะ เขายังหุบเพิกๆ ขนาดว่าอ่อนว่าหวาน
เอารถ
ยิ้มจนแข้วแห้งแล้ว
เอ้ย
เออ เออ เอาได้ ได้
เอา
เออ เอา เอา
บ่ว่าที่เจ้าใส่กระแตบหน่อยเมื่อ
นั่นนะ ไม่ใช่พ่อเฒ่าเลย เอา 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 มาเด้อ ผ้าผูกแขนก็มี คำปิวก็มี อยู่ในนี่เด้อ เอา เอา
คันว่ามีบ่กินแล้วก็สิแบบกระซ้ำมันได้อะไร
เพื่อบ่มีมือจับแล้ว
คันสั่นก็เอาถังเราเมือซะ กินแล้วเอาถังเรามาคืน
โย
ฮะ
แบบนี้ป้า เออ ว่านมือเฮือนเฮา
ไปซะ แจกให้แน่ผู้นี้นั่น นี่ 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 แจกให้แน่ผู้นั่นนะ
ไม่ใหญ่บ่เอาบ่ เอา เป็นมานั่งสั่นเส้นอยู่นี่ มันลงหอยแล้วเนี่ย ก่อนมันยกยกฟ้า
นี่ เอามากองทั้งนี้แล้ว มากองทั้งนี้
สิบ่เฮ็ดดังปะลูบปะลูบอยู่บ่
มานั่งใกล้แล้วไป
ผมเนี่ยเราเฮ็ดจนสั่น
ไป
เอาดีๆ เด้อ อย่ามันหลุดปก
ไปได้ที่เบิดหาตัวนี้
จะสิบ่เป็นหวัดบ่แม่ใหญ่
เขาอยากกินเก้าอันครึ่ง
กระแตบค่ะ รอแล้วก็พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้นั่นอยู่ แดดฮ้อนเปรี้ยงๆ อยู่
หาตัวนี้
รอยอดๆ ซอฟ้า แต่ตอนนี้มาแจกไอติมซอยแม่น้องเหมยซะกันนะฮะ เดี๋ยวจะติดตามคลิปหน้าต่อกันแล้วกันพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็จะเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้อีกสักก่อนนะคะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุคน มื้อนี้เอาบุญนำกันยาวไปยาวไปนะคะ
บ่แม่นฮอดเวลาแล้วบ่
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่เลย